เกมวางแผนกับมินเกมมอน เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง
โอ้ยยิงจังเลย
แตก <laughs> มันไม่ยิงคนเรามันยิงยางเรา ยิงไม่หยุดซะด้วย ยางกูแตกหมดแล้วน่ะ อ่ะยิงไม่หยุดเลยนะเฮ้ย ไม่รู้ เฮ้ยลงไปคุยกันมาหน่อยดิ แตกครบสี่ล้อแล้วมั้งเนี่ย เออจะหายใจไม่ออกโดนฝุ่น
พี เอ็ม อ่ะ
โอ้หนักกว่า พี เอ็ม เลยเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็น พี เอ็ม ห้าสิบอะ
โอ้โหเยอะจริง
ก็แคปเสร็จก็ควรไปโรงพยาบาลตรวจปอดกันยกใหญ่นะ ปอดน่าจะฉีกแล้วเนี่ย โลจิ
ที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
เอ้ยมีมีศัตรูมานะมาผมอะไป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  เป็นโลจิกับปั๊มปิด
คุมพื้นที่สำเร็จเคลื่อนพลได้
โอ้ยโดน sniper ยิงหัว
ตรงชาลี
ยิงไม่หยุดเลยเว้ย แน่ยิงไม่หยุด ลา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 
อุ้ย <laughs> อุ้ย จากไหนวะ
โอ้ยโดนจากหลังยิง อ้าวดีนะวางแรลลี่ไว้ เอออยากถามทุกท่านนะว่าเฮฟวี่คนนึงเราสุดยอดขนาดไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมจอดรถตรงดีหกไม่ใช่เหรอ
เขาวิ่งมา
เขาวิ่งอ้อมเขาเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เขาก็แค่เดินข้ามสะพานมันก็ถึงเราแล้วนะเขาวิ่งอ้อมเขาเหรอ
โอ้ยิงมาอีกแล้ว ดาวดาว
ย้ายเวลาซ่อมรถครับ บอแบงค์การช่างมาแล้ว เฮ้ยศัตรูมาตรงม้าผมอะ ไปเคลียร์กันหน่อยนะ เฮ้ยทุกคนดีใจด้วย heavy เราจะมาถึงแล้ว
โอเค
ไม่ไม่ไม่แบบมันยิงรถอีกแล้ว
อุ้ย จ่าเพิ่งซ่อม มีตัวบนตึกนะ โรงงานน่ะ
โอเค เดี๋ยวเอารถรับเราไปก่อน อ่าโอเคปลอดภัยหน่อย เอาไว้ทุกคนไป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 เข้าโค้ง
ระวังระวังตรงแทงนะตรงแทง
เข้า เข้านิ่ง ตัวเย่ไปหนึ่งตัว
จ่าไปนู่นแล้ว
บีพีมาบีพีมา เอาโทรเขา
โอ้โหยิงอัดกำแพง ยิงอัดกำแพงเลยอ่ะ
เอทีทั้งหลายจัดการมาหน่อยเร็วทีนี้
Where's the B T R? Where's the B T R? Can you? I, I got I got heavy tandem.
ทีตายเรียบ
อย่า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 เอา เอียงเลย
โอ้โห ชุบไม่ทัน
เอ้ยใครที่อยู่แถวรถไปดูไปดูแคปหน่อยดิหรือเรดิโออ่ะ Hello
Yo, yo.
เอ็ม จี ตาย
Getting shot from south, southeast.
เรดิโอเรดิโอ
คานลงนะคานลง อยู่ไหมเนี่ย
ที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
เด็ดเด็ดเด็ดแทงแทง
ปืนป่ะพ่อหนุ่ม
เอาแล้วไปเข้าธงเข้าธงเข้าธง
ลุย
ลงครับ เราแค่มาเสิร์ฟกระสุนให้
เอาเอาหมอมาด้วย เจ็บ
เออคนยิงไป
ตั้งแท็กตั้งแท็กปะเนี่ย หมอชุบแป๊บหมอชุบแป๊บ หมอชุบตัวเองก่อน ทนไว้ทนไว้
อ๋อไม่ใช่นะ
เฮ้ยมาข้ามากันเยอะแล้ว
พื้นที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
ไปยันมันไว้ ไม่เคลื่อนที่เลยทั้งนั้นอ่ะ เจ้าตัวเองไม่รอดแล้วให้เคลื่อนที่ไปไหนวะ
โหลงมาก
ยันไว้ครับยันไว้ครับทุกคน
โอ้ย
โอ้ยกระจาย
โอ้
Defend ไว้ defend
Uh, the God to me.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
กันเลยดีเนียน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 
Uh,
โหเพื่อนไปตายข้างนอกชุบไม่ได้วะ กลางถนนเลย
ยันไว้ยันไว้ เราพักนะครับอย่าเพิ่งยิงเด้อ
โอ้ยมันมากันเต็มเลย
Where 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 the guys yesterday?
ถ้ากระสุนรถไม่พอก็ไปเบิกมาเพิ่ม
นี่ฮิวผ่านกำแพง
ขอบคุณครับโอ้ยพระเจ้า
มีฟ้าดันจากด้านล่างนะ
เอ้ยมันโดนยิง
โอ้หมอก็โดน ไม่
ตายดีกว่า
ยาวยาผมหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อน
ไม่นะ
ข้างบนมียาป่ะครับ มีหมอมีหมอเจ็บอยู่นี้
คุณหมอดี
เอ้ยผมผมเจอรถผมเจอรถแป๊บนึง
หมอมาแล้ว
รถของก็หมด
ช่วยผมด้วย
ใครมียาบ้างมาช่วยหมอหน่อย
หมอมาแล้ว
หมอได้ลอยกลับบ้านไปเอาโลจิกันมาเถอะ
อ้าวเขาที่ผมอยู่อะ
อ๋อหมอมาหมอ
ตรงรถเมล์ขาว เอ็นอี หนึ่งคน
หมอเพื่อน
มันอยู่บนตึกอะ
เราจุบแล้วหมอ
ชุบได้ชุบได้อย่างงี้ชุบได้
รถมีกระสุนนะ
โอเค
ในป่านี้ในป่านี้
อุ้ย
ตรงรถเมล์คันขาวไอ้นี่
โอ้ยเข้าหัวเลย
รถเมล์คันขาวรถเมล์คันขาวมันมันหมอบอยู่ตรงล้ออะ ยังไม่ตายนะ
เพื่อนเพื่อน cover หน่อย กำลังโชว์อยู่
ใครก็ได้ยิงรถเมล์คันขาวอะมันอยู่ตรงนั้นนะ
โอเคโอเค
เพื่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหว
เข้ามาแล้วเหรอ
นี่ใกล้เลย
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
ข้างบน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  บนตึกเราใช่ไหม
ดาดฟ้าดาดฟ้าครับ
บนเนินเขาไอ้นี่ก็มีนะ
เออ เจอพอดี ชั้นสองชั้นสอง
เดี๋ยวผมไปดู
ชั้นสองชั้นสองตรงผมชาลีมีมีเรดิโอชั้นสองเมื่อขุดกันอยู่
เสียงมันจากข้างหลัง
มีตัวดักบันไดมีตัวดักบันได
ชุบหมอก็ได้แบบผมจริงจังนะ
มันน่าจะซุ่มอยู่นะ
มันไปไหนแล้วอ่ะมันขึ้นไปข้างบนอีกแล้วอ่ะด่านฟ้าเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็เข้ามานะ
โอ้ <laughs> หันมาเจอเลย จ่าธงเราแตก
เฮ้ยทุกคนธงโดนธงโดนกลับมาทหาร
พื้นที่ปลอดภัยเคลื่อนที่ต่อได้
เฮ้ยขาวทัน
งั้นก็เข้าธงมาก่อน เดี๋ยวผมจะไปสกัดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
ยิงอะไรกัน
กระตุกโคตรเลยอ่ะ
เออแรงมาก
โคตรแหลกอ่ะ
โอ้ยกด
มันดักมันดักมันดัก
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองระวังนะชั้นสอง
รอรอรอกระสุนมันจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โอ้ยกระสุนโอ้
ตาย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 
โอเคหมอกำลังไล่ชุบนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จะขับไปไหนเนี่ย
เพื่อประโยชน์
ตับ
เสียง เอ เค มีอยู่เมื่อกี้
เอาครับใครจะรีโลใครจะรีของมาครับเชิญได้
ครับ
ตั้งห้องตั้งห้องพยาบาลเลยก็ได้ตรงนี้
ศูนย์กักกันโควิด
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอ้พวกรัสเซียเหี้ย กลับกลับไปสู้กับยูเครนไป
ไม่ไป
กระสุนหันละ
เรียบร้อย
ภารกิจเสร็จสิ้นถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้
ไทยนัมเบอร์วัน
โอ้เจี๊ยบ
เอ้ยทุกคนผมอยากรู้ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
สงสารสิบ แต่ผมแก้แค้นได้หมดแล้วนะตรงนั้นอะเคลียร์เกลี้ยงกึบเลย
น่าจะมีสามคันไว้เลย
โจโจแฮปก็หายไปเรโดก็หายวับอะไรวะ
คือ เราโดนเราโดนอะไรกันบ้างเนี่ย
นั่นแหละโดนพระเจ้าลงเหรอ
เกมวางแผนกับมินเกมเมอร์ เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง